ไม่มีใครเข้าใจกูก็ทำต่อไป Yo Yo Alright Yo ไม่มีใครเข้าใจครอบครัวไม่เข้าใจว่ากูกำลังทำอะไรกูกำลังเดินตามฝันไงแม้จะแลกด้วยอะไรไม่เคยเสียใจหรือจะแลกอะไรก็แลกไปสไตล์แรปกูไม่จำเป็นต้องเหมือนใครกูไม่จำเป็นต้องก๊อปใครแค่ทำเป็นตัวเองไงหรือทำตามใครกูไม่ต้องการทำตามใครแค่ทำต่อไปเดินหน้าต่อไปใครจะว่าไงพวกมึงก็ว่าไปกูไม่สนว่าพวกมึงจะคิดไงก็คิดไปและที่กูเดินกูไม่ได้เดินมามั่วๆไงใครจะเหยียดกูเกลียดกูก็เกลียดไปกูไม่สนพวกมึงอยู่แล้วไงจะคิดยังไงก็คิดไปจะปักด้านหลังกูพวกมึงก็ปักไปกูไม่สนใจมึงก็แค่ควายตัวหนึ่งไงกูทำต่อไปกูเดินตามฝันต่อไปใครว่ายังไงนินทายังไงก็นินทากันไปกูให้เป็นครูไงและกูก็ยกนิ้วกลางให้ fuck you ไงเอาอุปสรรคมาเป็นบทเรียนกูเป็นเด็กแรปไม่ใช่เด็กเรียนใครจะว่าไงก็ว่ากันไปกูเป็นเด็กแรปเปอร์เมืองไทยใครจะว่าไงก็ว่าไป rhyme ของกูไม่จำเป็นต้องเหมือนใครและกูไม่มีสังกัดกับค่ายใดทำเอง mix เองไงใครจะว่ายังไงก็ว่ากันไปไม่เคยสนใครใครจะว่ายังไงก็ว่ากันไปและกูไม่เคยคิดจะเหยียดใครหรือคิดจะเกลียดใครกูมีแต่ 100% ไงมึงจะให้กูกี่เปอร์เซ็นต์ไม่สนใจกูจะวิ่งฝ่าฟันต่อไปเดินตามฝันกูต่อไปกว่ากูจะค้นเจอมันไม่ใช่เรื่องง่ายไงมันยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรไงใครจะว่ายังไงก็ว่าไปกูไม่เข็ดหลาบไงกูจะทำเพลงกูต่อไป rhyme กูมัน no limit กูสลับคำแม่งอย่างกับลูกบิด fuck shit สลับจังหวะไปมา yeah จะก้ำกลืนเท่าไหร่กูยังทำต่อไป ใครจะว่ายังไงก็ว่ากันไป เดินต่อไปไม่สนว่าใครจะว่ายังไง ทางมันจะเป็นยังไงกูแค่เดินต่อไป และนี่แหละคือสิ่งที่กูต้องการ ทางที่กูเลือกเดิน เส้นทางที่กูเลือกเดิน มันอาจไม่เหมือนใคร หรืออาจไม่เหมือนคนทั่วไป กูมีใจรักแรปและเพลงไง ใครว่าไงก็ว่าไป ถึงแม้พลาดไม่เคยเสียใจ กูยอมแลกด้วยอะไรก็ได้ ถ้าเกิดกูไม่ยอมทำเพลงไง กูจะมีวันเลิกทำเพลงไง จะทำแต่เพลงต่อไป เดินตามฝันของกูต่อไป คำสลับสแลงก็ของกูมันโฟ กูไม่ใช่เด็กกะโปโล กูเรียนมาหลายปีโค กูศึกษามาเป็น 10 กว่าปี พวกมึงเด็กน้อย wannabe สึกรู้กันดี เย็ดแม่ไอ้เหี้ยตลกดี อย่าเทียบกับกู เพราะมึงกับกูมันยังผิดดีกรีสัตว์ โย และที่กูแรปเนี่ยกูไม่ได้ดิสใคร และนี่แหละไอสัตว์คือความฝันกูไง Alright.